มหาวิทยาลัยชีวิต สถาบันเพื่อการเรียนรู้ ของปวงชนที่คนเป็นครู
มหาวิทยาลัยชีวิตคือก็ชื่อมันก็บอก เอาชีวิตเป็นตัวตั้งไอ้การศึกษาปัจจุบันเอาตำราเป็นตัวตั้ง อันนี้เอาชีวิตเอาชีวิตคนก็ทำมาหากินอะไรอยู่ร่วมกันยังไงอะไรต่ออะไรยังไงทั้งหมดในวิถีชีวิตอ่ะก็เอาตรงนั้นเป็นตัวตั้งมหาลัยชีวิต เรียนรู้จากชีวิตให้เข้าใจชีวิตเรียนรู้แล้วก็ดำเนินชีวิตได้แม้การเรียนรู้ต้องเรียนรู้ในการทำมาหากินเป็นใช่ไหมไอ้เรียนทุกวันนี้ท่องเสือ ทำมาหากินก็ไม่เป็น และยังเกิดสภาวะว่างงาน เพราะเราแยกการศึกษาจากชีวิตไงว่าการศึกษาเราไปศึกษาสัก16 ปี แล้วพอจบมา การไม่มีงานทำกลายเป็นเรื่องใหญ่ของฝรั่งแล้วเราก็ไปตามเขา จริงๆชีวิตมันไม่มีการว่างงานหรอกถ้าการศึกษามันอยู่ในชีวิตเนี่ย ชีวิตมันก็ต้องมีงานทำแล้วมันมีงานทำระหว่างเรียนรู้มันก็มีงานทำแล้วไม่มีการไม่มีงานทำ เพราะฉะนั้นไปดูที่ก็ในมหาลัยชีวิตเนี่ยมันก็มีงานทำเป็นในตัวเพราะต้องเรียนรู้จากการทำงานไปด้วย ใช่ไหมฮะเรียนรู้จาก คนทั้งปวงที่เขามีชีวิตอยู่มีครูเยอะมากเลยแค่มหาลัยชีวิตเนี่ย มันเป็นการบูรณาการ ชีวิต สังคมการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยกันถ้าเรียนจากชีวิตเนี่ยไม่เครียดหรอกมันสนุก ก็เรียนทำไม่โน่นมั่งทำไม่นี่มั่งทำนาทำสวนเรียนรู้แล้วครูมีเยอะมาก จริงๆมนุษย์เนี่ยมันเรียนรู้จากการปฏิบัติ แต่เราอุตริ ไปท่องมากเกิน เพราะเรามนุษย์ เดินได้ยืนได้เดินได้ที่พอปฏิบัติท่องเสียงไงก็เดินไม่ได้ยืนไม่ได้ใช่ไหม ท่องเสียงไงก็ขี่จักรยานไม่ได้มันต้องปฏิบัติเลยอะนะ เพราะฉะนั้นการที่มาทำมหาวิทยาลัยชีวิตเนี่ยมันปรับ กระบวนทัศน์ใหม่ ของการศึกษา ที่เรียกว่าพาราไดม์ของการศึกษาเลย มันพลิกกระบวนทัศน์